ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกครับกำลังจับตามองปรากฏการณ์หนึ่งก็คือปรากฏการณ์ลานีญาครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันหายไปเร็วกว่าที่ควรเป็นครับโดยเฉพาะในปี 2025 หรือปีนี้นะครับเกิดขึ้นช้าเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 75 ปีไอ้เกิดช้ายังไม่พอครับมันดันหายเร็วด้วยโดยปกติเนี่ยมันจะอยู่กันประมาณ 9 เดือนถึง 12 เดือนครับแต่รอบนี้เพียงแค่ 3 เดือนเนี่ยมันก็หายไปเลยนะถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้3เดือนนี้มันหายไปเนี่ยมันส่งผลอะไร มันจะทำให้โลกกลับคืนสู่สภาวะที่เรียกว่าสภาวะความเป็นกลาง ENSO-Neutral นะครับซึ่งคาดว่าจะยาวไปจนถึง ช่วงเดือนสิงหาถึงตุลาปี 68 นี้นะครับทำให้การพยากรณ์อากาศเนี่ยออกมาบอกว่า มันจะเกิดความรุนแรงของพายุเนี่ย ยากขึ้นนะทำให้พยากรณ์อากาศความรุนแรงเนี่ยได้ยากขึ้น นะครับ ทีนี้มาเข้าใจกันนิดนึงว่าลานีญาที่หายไปเร็วเนี่ยเกิดขึ้นจาก อะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าลานีญาที่มันหายไปเร็วกว่าที่คาดการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปี 2024 ต่อเนื่องมาต้นปี 2025 นะมันเกิดอ่อนตัวกำลังความรุนแรงเนี่ยลงเร็วนะ จะเห็นได้จากอุณหภูมิ ผิวน้ำทะเล อุ่นขึ้นในแปซิฟิกตะวันออกทำให้ความเย็นที่ผิวน้ำทะเลเนี่ยซึ่งเป็นลักษณะของลานีญาเนี่ยลดลง มวลน้ำเย็นที่อยู่ภายใต้ผิวน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อนเนี่ยอ่อนกำลังลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ทีนี้จากปรากฏการณ์นี้มันจะกลับให้ไปเกิดสภาวะที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเรียกว่าสภาวะความเป็นกลาง ENSO-Neutral เนี่ยความหมายก็คือว่ามันไม่เกิดทั้งปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอลนิโญและลานีญานะครับไอ้การที่ไม่เกิดปรากฏการณ์เลยเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับมันทำให้สภาพอากาศโดยรวมเนี่ยมีความผันผวนน้อยลงกว่าที่จะเกิดทั้งสองปรากฏการณ์นี้แต่การที่มันไม่เกิดปรากฏการณ์ทั้งสองอย่างนี้มันทำให้การคาดการณ์หรือการคาดเดา อิทธิพลของลานีญาและก็เอลนิโญเนี่ยหายไปเลยทีนี้ไอ้การที่มันคาดการณ์ยากเนี่ยมันก็เลยทำให้ พยากรณ์อากาศยากตามขึ้นไปอีกครับขาดตัวชี้วัด นำนะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเปรียบเสมือนว่ามันเหมือนสมมุติว่าเราเดินเรือออกไปแล้วกันนะ แล้วเข็มทิศทางอากาศเนี่ยมันหายมันก็เลยทำให้การคาดการณ์เนี่ยขาดความแม่นยำครับระบบพยากรณ์อากาศอาจจะล้มเหลวครับแบบจำลองคอมพิวเตอร์ต่างๆที่ คิดว่ามันจะเห็นเพราะว่ามันจะเด่นชัดเนี่ยปรากฏว่ามันไม่เด่นชัดแล้วเพราะว่าปรากฏการณ์ไอเอลนิโญกับลานีญามันไม่เกิดใช่ไหมมันก็เลยเห็นภาพไม่ชัดพอเห็นภาพไม่ชัดการพยากรณ์ก็จะแม่นยำลดลงนั่นเองครับตกอยู่ในภาวะที่เรียกว่าไร้เสถียรภาพทางภูมิอากาศระบบภูมิอากาศของโลกเนี่ยเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าปัจจุบันนะมันจะกลายเป็นว่าเหมือนรถไร้พวงมาลัยครับไม่รู้ว่าจะไปทิศไหนเพราะว่า ความชัดเจนมันหายไปนั่นเองครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะเตือนล่วงหน้าได้เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนมันจะเตือนได้เป็นอาทิตย์นะตอนนี้อาจจะเตือนไม่ได้แล้วมันก็จะทำให้มีผลกระทบต่อ ประชากรนั่นเองครับโดยเฉพาะด้านการเกษตรนะเพราะว่าการเกษตรเนี่ยเขากำลังเผชิญกับความยากลำบากในการเพาะปลูกนั่นเองเพราะว่าเขาคาดการณ์ไม่ได้ว่าปริมาณน้ำฝนจะเป็นยังไงอากาศจะเป็นยังไงนะ อาจจะส่งผลได้ครับว่าส่งผลได้ถึงการขาดแคลนอาหารในบางพื้นที่เลยนะเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างผลิตผลได้ตามความคาดหวังนะเพราะว่าไม่สามารถเดา ฟ้าเดาฝนได้อย่างที่เคยเดาในอดีตนะครับด้านสาธารณภัยก็ต้องบอกว่าอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติแบบไม่ทันตั้งตัวครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันพายุรุนแรงคลื่นความร้อนภัยแล้งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่มีการเตือนล่วงหน้านะครับเพราะว่าไอ้ปรากฏการณ์ชี้นำมันหายไปไงแล้วทีนี้พอมาดูด้านเศรษฐกิจครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็เกิดความกังวลครับว่ามันจะมีผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกนะ ก็คือพลังงาน ราคาพลังงานก็อาจจะมีการผันผวนนะครับแล้วก็สินค้าเกี่ยวกับโภคภัณฑ์ก็คือพวกของกินทั้งหลายเนี่ยจะเกิดความผันผวนเพราะว่าตัววัตถุดิบเนี่ยไม่ได้ตาม ที่คาดการเอาไว้นะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพแน่นอนครับเวลาที่สภาพอากาศมันคาดเดาไม่ค่อยได้สิ่งหนึ่งที่จะส่งผลหนักเลยก็คือการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่ใหม่ครับโดยเฉพาะโรคที่มีแมลงเป็นพาหะจะเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพของคนกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะ ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้แปลว่าการมีลานีญาหรือเอลนิโยเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดีนะปรากฏว่าการมีเนี่ยง่ายมากกว่าเพราะมันคาดเดา อากาศแล้วก็เตรียมตัวป้องกันได้มากกว่านะทีนี้ต้องถามเพื่อนๆครับว่าตอนนี้เราเริ่มเห็น การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ในพื้นที่ของตัวเองแบบแปลกๆกันบ้างหรือเปล่าใครมีเห็นอะไรแปลกๆลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าแถวบ้านจากที่มันเคยเป็นแบบนี้มันไม่เป็นนะเราจะได้ เตรียมตัวกันได้นะว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราควรจะเตรียมตัวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังไงนะครับก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ
รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ
สวัสดี
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดงี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ